สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะพี่นะ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะ ใครนะคะที่กำลังมีแผนจะออกรถยนต์มือสองนะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ ได้รถเกรด A เกรดคุณภาพนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่กลับสีไม่กอใหม่นะจ๊ะ น้องแนะนำนะคะพี่ขาออกรถกับน้องได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ พี่ออกรถกับน้องได้เช่นกันนะ น้องมีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเก็บเอกสารเซ็นสัญญาให้พี่ๆถึงที่เลยนะคะ หากวันที่อนุมัติแล้วนะคะ พี่ไม่สะดวกมารับรถนะคะ เรามีบริการขนส่งรถสไลด์ให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยเนาะอ่าใครนะคะที่กำลังกังวลเรื่องไหนเรื่องจัดไฟแนนซ์นะคะ ทักเข้ามาพูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะ หรือโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนะ เบอร์โทรของน้องนะคะ ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์ห้าหนึ่งสอง นะคะ พี่โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ วันนี้นะคะพี่ขาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ น้องจะพามาชมรถยนต์เข้าใหม่กันนะคะ คันนี้บอกได้เลยเป็นรถยนต์นะคะ เรียกว่ารถยนต์อเนกประสงค์ขนาดกลางนะคะ แต่เป็น เจ็ด ที่นั่งนะ กับเจ้าตัว Toyota Sienta นะคะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ บอกได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นประตูไฟฟ้ามาให้แล้วทั้งสองฝั่งนะ ใครนะคะที่มีสมาชิกครอบครัวเยอะๆนะจ๊ะพี่จ๋านะ เจ็ด คนนะคะ นั่งได้เลยคันนี้ถือว่ามีออปชั่นภายในมาให้ครบครันแน่นอนนะคะ รถสวยนะคะ ราคาเบานะคะ ตอบโจทย์สุดๆเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องจะพามาชมนะ ว่าเจ้าคันนี้ออปชั่นนะคะ มีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ภายนอกภายในนะคะ จะสวยขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โซนด้านหน้านะจ๊ะพี่จ๋านะ คันนี้นะคะบอกได้เลยนะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ ที่เป็น แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ ไฟของเรายังใสกิ้งสวยอยู่เลยนะพี่นะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยขนแมวแต่อย่างใดเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี มาให้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋ากระจังหน้านะคะ คันนี้จะเป็นสีดำนะคะ คันนี้ทะเบียน สอง ขอไข่ ทอถุง เจ็ดเก้าสามแปด นะคะ ใครสนใจนะพี่นะโทรหาน้องได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์ห้าหนึ่งสอง นะคะพี่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่รอบๆคันกันนะคะ คันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นรถนะคะ เกรด A เกรดคัดคุณภาพนะจ๊ะพี่จ๋านะ คันนี้นะคะพี่นะพี่จะได้มาพร้อมกับ ล้ออัลลอยนะคะ ขนาด สิบหก นิ้วนะ เป็นสีทูโทนนะคะพี่เป็นสีดำนะคะ ปัดเงานะ คันนี้ดูซุ้มล้อเลยพี่อ่ารถของเรานะคะ เกรด A เกรดคุณภาพแน่นอนนะคะพี่จ๋านะ หากพี่ซื้อไปนะคะ พี่เอาไปตรวจเจอนะคะอ่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะ น้องยินดีคืนเงินให้พี่เต็มจำนวนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูกระจกเลย กระจกนะคะยังเป็นเดิมแท้ Toyota ทุกบานนะคะพี่เดิมแท้ Toyota ทุกบานเลยสบายใจได้เลยนะว่ารถของเราไม่เคยผ่านการชนหนักแน่นอนนะคะกระจกมองข้างนะคะเป็นปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะคันนี้สวยเลยนะคะใครที่กำลังมองหารถยนต์ให้ครอบครัวใช้งานถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะมือจับประตูนะคะคันนี้จะเป็นสีโครเมียมนะอ่ากระจกนะคะเดิมแท้ Toyota ให้พี่ทุกบานเลยนะคะเดี๋ยวน้องเปิดประตูให้ดูดีกว่าคันนี้นะคะเป็นประตูไฟฟ้านะอ่า หรูหรานะคะถือว่าหรูหราเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดกลางที่แบบ ขับในเมืองขับต่างจังหวัดบอกได้เลยว่าคุ้มค่าสบายแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันโซนด้านหลังดีกว่า โซนด้านหลังคันนี้นะคะไฟท้ายนะคะจะเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วนะคันนี้ถือว่าสวยเลยนะคะพี่นะใครกำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์นะคะขนาดกลางน้องแนะนำเลยนะคะเดี๋ยวน้องเปิดให้ดูนะโซนด้านหลังนะคะพี่ เป็นประตู คันนี้ไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะพี่นะ ไฟฟ้าแหละ นี่โซนด้านหลังนะคะเบาะปรับพับได้นะจ๊ะพี่จ๋าเบาะปรับพับได้เลยนะ อ่าถ้าหากไม่มีคนนั่งก็ปรับพับได้วางของได้จุกระเป๋าได้นะคะคันนี้ถือว่าจุมากๆเลยนะคะใครชอบเดินทางต่างจังหวัดนะคะมีสัมภาระเยอะๆนะคะชอบพกของเยอะๆนะคะคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อ่าเดี๋ยวไปดูนะคะคันนี้นะหัวน็อตนะพี่นะไม่เคยมีขยับนะคะทุกจุดนะไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะไม่มีชนไปถึงโครงสร้างนะคะทุกอย่างเดิมๆแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเดี๋ยวน้องพาไปดูโซนด้านในกันบ้างนะคะว่าด้านในกว้างขวางขนาดไหนนะพี่จ๋า ประตูนะคะเป็นไฟฟ้าทั้งสองข้างนะพี่นะ ประตูเป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะจ๊ะพี่จ๋าภายในนะคะกว้างขวางนั่งสบายนะพี่นะภายในพี่จะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะขึ้นไปนะคะเป็นเหมือนรถตู้ วี ไอ พี เลยพี่ คันนี้บอกเลยเป็นเหมือนรถตู้ วี ไอ พี อ่า ภายในนะคะอันนี้โซนด้านหลังนะพี่นะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนั่งเข่าไม่ติดนะคะมีหน้าจอทีวีให้ด้วยนะแล้วก็มีช่องแอร์ด้านบนให้ด้วยนะคะปรับได้เลยซ้ายขวานะใครอยากได้ระดับไหนปรับกันได้เลยนะคะมีที่ปรับแอร์ให้นะ ไฟส่องสว่างนะคะโซนด้านหลังมีมาให้นะคะทุกอย่างนะคะคือใหม่นะคะใหม่มากเลยเบาะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแตกลายงาแต่อย่างใดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นนะคะโซนด้านหน้ากันบ้างว่าจะได้อะไรมาบ้างนะ ประตูนะคะเป็นไฟฟ้านะเปิดนี้ อ่า เดี๋ยวมาต่อกันที่โซนด้านหน้านะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวน้องสตาร์ทรถให้ดูเลยดีกว่านะโซนด้านหน้านะพี่จะได้ออปชันอะไรมาบ้างนะเปิดเข้ามา เปิดเข้ามาเดี๋ยวสตาร์ทรถกันก่อน สตาร์ทรถแล้วโหแอร์เย็นมากนะคะคันนี้นะคะโซนด้านด้านข้างนะคะจะมีปุ่มควบคุมกระจกเนาะ กระจกข้างนะคะปรับพับไฟฟ้านะจ๊ะพี่จ๋านะอ่ะพวงมาลัยพี่จะได้เป็นพวงมาลัยที่เป็น multifunction มาให้แล้ว สามารถนะคะปรับเสียงลดเสียงได้นะจ๊ะพี่จ๋านะมีหน้าจอการแสดงผลขับขี่ให้นะคะคันนี้เลขไมล์เพียง แปดหมื่น เท่านั้นนะ แปดหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะสำหรับเจ้าตัว Toyota Sienta ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี นะปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน นะพี่นะราคาโคตรเบาเลยราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะเป็นรถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งที่บอกเลยตอบโจทย์คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะหน้าจอมีหน้าจอมาให้นะคะอ่ะลองกดดู นี่สามารถลิงก์ได้มี ยู เอส บี ได้นะคะมีวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะจ๊ะพี่จ๋านะมีเมนูนี่ มีสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะมี Android Auto มาให้นะคะเปิดเพลงได้นะควบคุมได้ทุกอย่างนะคะหน้าจอนะจ๊ะพี่จ๋านะอ่าแล้วก็แอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้มาให้แล้วคันนี้นะคะเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นเบรกมืออ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะคะคันนี้นะคะคอนโซลด้านหน้านะคะจะเป็นสีดำนะเป็นสีดำเลยนะคะเบาะนะคะจะได้มาเป็นเบาะหนังแบบสีดำแบบนี้นะคะโซนด้านหน้าจะมีอะไรบ้างโซนด้านบนอะด้านบนนะคะที่บังแดดมีกระจกมาให้ มีไฟส่องสว่างโซนด้านหน้ามาให้อ่าฝั่งคนขับนะคะที่บังแดดก็มีกระจกให้เช่นกันนะใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะพี่จ๋าโทรหาน้องได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง นะ ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง นะบอกเลยคันนี้นะคะออปชั่นมีมาให้ครบนะคะเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดกลางนะคะนั่งได้เจ็ดคนนะพี่นะใครกำใครที่คิดว่าอยากได้รถยนต์อเนกประสงค์นะคะขนาดกลางราคาเบาๆนะคะน้องแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะกับเจ้าตัว Toyota Sienta นะคะ หนึ่งจุดห้า จี นะปี หนึ่งจุดห้า วี นะคะขอโทษที หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะพี่คันนี้เลขไมล์นะคะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะราคาอยู่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคันนี้สวยมากเลยตอบโจทย์คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะคะใครกำลังมองหารุ่นไหนนะพี่จ๋าทักข้อความมาหาน้องได้เลยนะคะน้องมีบริการนะพี่นะ ไฟแนนซ์นะคะพี่วิ่งเก็บเอกสารและเซ็นสัญญาให้พี่ๆถึงที่เลยนะคะหากใครนะคะที่ไม่สะดวกมาดูรถนะคะสามารถวิดีโอคอลดูรถกับน้องได้เลยนะคันนี้บอกได้เลยนะพี่นะคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะพี่ขับในเมืองนะคะขับต่างจังหวัดขับสบายๆแน่นอนนะคะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะอ่าเครดิตดีนะพี่จ๋าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่นะน้องขอเงินเดือนนะคะอยู่ที่ อ่า สองหมื่น ขึ้นไปพี่ออกรถคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีกู้ร่วมนะคะ ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกันนะจ๊ะพี่จ๋านะอ่าออกรถกับน้องนะคะ รับประกันได้เลยนะ พี่ซื้อรถง่ายพี่ได้รถชัวร์นะ พี่ไม่ต้องกลัวรถย้อมแมวเลยนะคะ รถของเรานะพี่นะไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่กลับสีไม่กอไม้แน่นอนนะ หากพี่ซื้อไปนะคะ เอาไปตรวจเจอนะคะ น้องยินดีคืนเงินให้พี่เต็มจำนวนเลยนะคะ วันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวน้องทิ้งท้ายไว้ก่อนคันนี้นะบอกก่อนนะคะ เป็นตัว Toyota นะคะ Sienta หนึ่งจุดห้า ตัว V นะ เป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะพี่มาพร้อมกับเลขไมล์นะคะ แปดหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ ใครที่สนใจนะคะ โทรหาน้องได้เลยนะคะ เบอร์โทรน้อง ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง นะคะพี่ขานะ ติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะคะ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ เบอร์น้อง add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะ ยินดีตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องลากันไปก่อนนะอ่ายังไงน้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะพี่นะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่น้องอัปเดตทุกๆวันนะคะพี่นะ สวัสดีค่ะ